เสนอผลงานของเทียนชัยภาพยนตร์ โดยเสนอจิตโคกกรวดเป็นผู้อำนวยการสร้างคุณอนันต์ชนวนิชเป็นผู้กำกับการแสดงไกรสรแสงอนันต์เป็นพระเอก พบกับสองนางเอกใน เตากินผักบุ้ง บทประพันธ์ของ ปณิดาและสร้างเป็นละครวิทยุโดยคณะเกตทิพย์ 44 ปีที่แล้วนะครับต้องเรียกว่าเป็นหนังดัง และหนังเรื่องนี้นั้นก่อนที่จะออกฉายนี่นางเอกนะครับคุณนวรัตน์ ยุคตนันท์ อีกคนหนึ่งก็คือคุณอัมพาภูสิทธิ์นะครับ หนังก่อนจะออกฉายนั้นในยุคนั้นเขาจะทำเป็นละครวิทยุนะครับเอาไปออกอากาศทางสถานีวิทยุ ตามต่างจังหวัดก่อน ที่จังหวัดสุรินทร์บ้านผมนั้นได้ยินละครวิทยุเรื่องเต่ากินผักบุ้งนี้ เรียกว่าคนฟังวิทยุในสมัยนั้นฟังแล้วติดนะครับเขาเรียกว่าติดละครวิทยุ ละครวิทยุนั้นจะเล่นจนจบเรื่องเลยนะครับเมื่อใกล้จะจบเรื่องหนังก็จะมาเข้าโปรแกรมฉายในโรงภาพยนตร์ในจังหวัดนั้นนั่นแหละครับ แล้วถ้าละครวิทยุเรื่องไหนคนฟังแล้วชอบอกชอบใจติดใจนะครับเขาก็จะคอยดูว่า หนังเรื่องที่ฟังละครวิทยุนั้นนี่คุณชูศรีนะครับ หนังที่ฟังละครวิทยุนั้นจะเข้ามาฉายในโรงหนังใกล้ๆบ้านเขานั้นเมื่อไหร่นะครับ เขาก็จะไปตีตั๋วดูหนังเรื่องนั้นแหละครับ เต่ากินผักบุ้งนี้เพื่อนผมเข้าไปดูนะครับก็ติด เรียกว่าติดนิยายบางคนก็เรียกว่าติดละครก็คือละครวิทยุนั่นแหละครับ บางจังหวัดก็เรียกว่าฟังนิยายนี่พระเอกใหม่นะครับคุณเอกรัตน์ศรีเบญจรัตน์ หนังเรื่องนี้เข้าฉายครั้งแรกในกรุงเทพเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน ปี 2523 ที่ศาลาเฉลิมกรุง โรงหนังสี่ญาติ โรงหนังดาดาแล้วก็โรงหนังนครหลวงรามา นี่คุณชูศรีกับคุณสุวินสว่างรัตน์นะครับ หนังเรื่องเต่ากินผักบุ้งนี้เนื้อเรื่องจะคล้ายๆกับหนังตลกนะครับ เรื่องของผู้ชายเจ้าชู้นะครับที่มีแฟนกันเยอะนะครับสมัยนั้นผมไม่มีสตังค์ที่จะตีตั๋วดูหนังแบบนี้หรอกครับต้องรอดูจากหนังกลางแปลงนะครับ เรื่องนี้ รอจากหนังกลางแปลงหลายปีนะครับ ไม่เห็นเคยฉายให้ดูนะครับ แต่ว่าเป็นหนังที่ชื่อนั้นอยู่ในความทรงจำนะครับ แล้วพอถึงยุคของเทปวิดีโอให้เช่านะครับผมก็พยายามตามหาเรื่องนี้นะครับอยากจะดูนะครับเพื่อนเล่าว่าสนุกก็อยากจะรู้ว่าสนุกอย่างไรนะครับแต่ว่า เทปวิดีโอให้เช่าของหนังเรื่องนี้นั้นไม่มีนะครับแล้วก็ ยุคของ CD หรือว่า DVD ก็ไม่มีเช่นเดียวกันก็เรียกว่าจู่ๆหนังเรื่องนี้ก็กลายเป็นหนังที่เรียกว่าน่าจะสูญพันธุ์นะครับเพราะว่า ไม่มีใครเคยพบไม่มีใครเคยเห็นอีกเลยนะครับ สำหรับกากฟิล์มที่ท่านดูอยู่นี้นั้นค่อนข้างเสียหายนะครับเห็นไหมครับทางด้านขวามือ ภาพจะโดนละอองความชื้นจนเยื่อภาพนั้นหลุดนะครับนี่คุณไกรสรกับคุณนวรัตน์นะครับแต่ก็ยังดีนะครับที่หลุดลอกออกไม่มากนะครับแล้วก็ฟิล์มยังไม่บิดงอนะครับ ก็เลยฉายผ่านเครื่องเพื่อแปลงเป็นไฟล์ดิจิตอลได้นะครับ โดยฟิล์มหนังตัวอย่างเรื่องนี้นะครับพวกเราไปพบกากฟิล์มอยู่ที่กรุฟิล์มของ ราชาภาพยนตร์อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยนะครับ แต่ว่าเราพบฟิล์มกรุนี้เรียกว่าช้าเกินไปนะครับสภาพฟิล์มทั้งกรุหนังเป็นร้อยเรื่องนั้นเสียหายเกือบหมดนะครับก็เฉพาะบางม้วนเท่านั้นแหละครับที่ยังฉายได้พวกเราก็ยืมมาจาก คุณลุงไพโรจน์ผู้พงศ์นะครับซึ่งเป็นเจ้าของโรงหนังเจ้าของบริการหนังราชาภาพยนตร์ท่านนี้แหละครับก็ต้องเรียกว่าโชคดีนะครับสำหรับหนังเรื่องเต่ากินผักบุ้งนะครับที่ยังคงเหลือหนังตัวอย่างเอาไว้ให้เราดูนะครับเป็นหนังตัวอย่างที่เขาตัดต่อเพื่อฉายจริง ในยุคนั้นนะครับเมื่อ 44 ปีที่แล้ว